ภาครัฐ เพื่อประชาชน นะครับผม สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะนกสวัสดี
รัชกรวันนี้
คนทางเพจด้วยค่ะ
เหมือนเดิมนำข่าวมานำเสนอวันนี้กรมอนามัยเราออกข่าวอะไรบ้างครับพี่
ค่ะก็ข่าวช่วงเช้าเราออกเรื่องกรมอนามัยย้ำผู้ปรุงผู้สัมผัสอาหารมือเป็นแผล ลดเสี่ยงสัมผัสหมูดิบโดยตรงสวมถุงมือใช้ที่คีบจะดีมากนะคะ
ครับผม
ก็คือท่านอธิบดีของเรานายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะคะ
ครับผม
ก็ได้กล่าวว่าจากกรณีพบผู้เสียชีวิต จากไข้โรคหูดับ โรคไข้หูดับนะคะในพื้นที่พิษณุโลก
ครับผม จ้ะ
เป็นข่าวเมื่อวานนะที่แพร่ที่ทางสื่อแพร่ออกไปเนี่ย
ครับ
ซึ่งสาเหตุจากการที่เขาได้ สัมผัสโรคเนี้ยคือเพราะมือเขาเป็นแผลแล้วเขาก็ไปหั่นเนื้อหมูก่อนที่จะนำมาปรุงเป็นหมูกระทะ
จ้ะ ครับผม
นะคะทีนี้เราก็เลยอยากจะเตือนให้ผู้ที่
ย้ำกันไปเลย
จะปรุงประกอบอาหารเนี่ย
ครับ
ใส่ถุงมือในการทำอาหารเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงที่จะได้สัมผัสเชื้อโรค
ถ้าทำได้ให้ใส่ถุงมือ
ใช่แล้วถุงมือนั้นต้องเป็นถุงมือที่สะอาดด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ การเลือกซื้อเนื้อหมูเหมือนกันก็ให้เลือกซื้อจากแหล่งที่ ได้รับรองตลาดสดน่าซื้อแล้วก็การรับรองจากกรมปศุสัตว์
ครับ
ถึงจะถือว่าปลอดภัยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของผู้สัมผัสอาหารตามร้านอาหารต่างๆร้านอาหารบุฟเฟ่ประเภท
การ
บูชาปิ้งย่าง
จ้ะ
ก็ต้องใส่ถุงมือเหมือนกันเพราะมีการหยิบจับเนื้อสัตว์อยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก่อนการปรุงอาหารเนี่ยก็ต้องล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนและหลังด้วย
ครับผม
ค่ะ ส่วนผู้บริโภคเนี่ยทางร้านอาหารเนี่ยควรจะแยกชุดอุปกรณ์ให้กับผู้บริโภคแต่ละคน
ครับ
อย่างเช่นพวกช้อนส้อมตะเกียบ
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการกินให้แยกชุดกันเลยเพื่อป้องกันการ
ครับผม
สัมผัสอุปกรณ์ร่วมกันก็จะลดเสี่ยงโควิดได้
แล้วเมื่อวานพี่เจี๊ยบถ้าบางทีคนที่ดูคลิป ไลฟ์ครั้งนี้ EP 37 อยากจะรู้ข้อมูลคุยกันแบบลึกๆในเรื่องของ ผู้สัมผัสอาหารหรือวิธีการดูแลเรื่องจากไข้หูดับหมูดิบเมื่อวานเราเพิ่งไลฟ์ไป EP ที่36 ไปดูย้อนหลังได้
ใช่ ดูย้อนหลังได้ค่ะ
โอเคมีข่าวอื่นอีกไหมครับวันนี้
ข่าวบ่ายยังไม่ออกก็เลยเล่าได้แค่ข่าวเช้าแต่ว่าให้ไปติดตามเอาในเพจกรมอนามัยกับเว็บของกรมอนามัยนะคะข่าว
โอเค ครับผม วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบรัชกรมากที่มารายงานข่าว
ค่ะ
ใน EP ที่นี้ของเราเลย
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยว หลังจากจบไลฟ์เดี๋ยวผมไป เช็คเรื่องของการแจกของนะครับยังทันอยู่นะครับใครที่มาดูเนี่ย อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแหละยังให้แชร์ได้อีกแชร์กันไปอีกดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไป เลือกรายชื่อ แจกของแล้วก็ประกาศในคอมเมนต์เลยทันที
ค่ะ
นะครับพี่เจี๊ยบมีฝากอะไรอีกไหมสำหรับคนที่ยัง ละเลยไม่ดูแลสุขภาพป้องกันโควิด
ก็ย้ำเลยก็คือสวมหน้ากากตลอดเวลาเนาะเมื่อเราออกมาอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็
ครับผม
ล้างมือบ่อยๆ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่าง
ครับ
อันนี้สำคัญเหมือนกันในส่วนของคนที่มาทำงานก็ประเมินตนเองด้วยไทยเซฟไทย แล้วก็ เวลาไปตามห้างตามจุดต่างๆก็คือ สแกนไทยชนะหมอชนะ
โอเครักษามาตรการให้เข้มข้น DMAHTT DMAHTTA
ASTTA
โอ้โหยาวแม่พูดผิดพูดถูกขนาดพูดบ่อยยังผิดผิดถูกถูก
ค่ะ
อ้าวขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามในวันนี้นะครับอย่าลืมพรุ่งนี้มีงาน 25 มิถุนายนวันไอโอดีนแห่งชาติทุกวันทุกวัยต้องได้ไอโอดีนของแจกเพียบบอกเลยวันนี้ลากันไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ